แม่แล้วถ้าเสือดุสิตไปชิงกับปุ้มเจนเซ่นนี่คุณป่องจะอยู่สายไหนเนี่ย
แก้ไขครับ M พาราได
<laughs> สายไหน
M พาราไดครับ
อ๋อเอ็มอะไรจะอยู่สายไหน
ครับ นั่นน่ะสิอยู่สายกลางได้ไหมครับ <laughs> ใช่ครับ
ปกติอยู่สายไหมใช่ไหม อันนี้ ก็เดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับว่าเสือดุสิตจะเข้าชิงหรือเปล่า
ครับผม เอาครับกติกายังคงเหมือนเดิมครับกำหนดชก3ยกครับ ชก3นาทีพัก6นาที ลุ้นกันใจหายใจคว่ำครับคู่ที่ผ่านมาครับ เช็คครับเช็คเนื้อเช็คตัวเรียบร้อย ดีกรีแชมป์ในกรมราชทัณฑ์นะครับสำหรับทางด้านพี่ฉุยใต้ครับ ก็เลยถูกหยิบยกให้เป็นเต็งหนึ่งครับ เอาครับ ใหญ่นี่ก็อยู่ที่ทางเสือดุสิตแล้วครับ
มีเข่าในแทงแรงทีเดียวครับเสือดุสิต ขยับเดินเข้าหาครับฉุยใต้เล่นจังหวะฝีมือ ดูรูปร่างเนื้อตัวก็ฉุยใต้จะ แกร่งกว่านะครับ
จังหวะฝีมือแน่นอนครับอยู่ที่ทางฝั่งของ ฉุยใต้แน่นอนครับ แต่ก็อาจจะเหมือนคู่ที่ผ่านมาแหละครับตัวเล็กเนี่ยจังหวะฝีมือดีครับแต่ตัวใหญ่เนี่ยได้เรื่องแรงพละกำลังครับ ขยับเข้าไปครับแหมเตะหลุดครับจังหวะนี้
เอาละครับดูวงในครั้งแรกเสือดุสิตตีขวาครับหนาวแล้วครับแม่อย่าทำเป็นเล่นไปนะครับฉุยใต้ ตามฟอร์มเหนือกว่าก็จริงครับแต่ว่าถ้าไม่ออกนี่ก็แพ้ได้นะครับ
อย่างที่
ยังไม่ได้ออกอะไรให้เห็นนะครับฉุยใต้
เห็นตั้งแต่ไฟแรกนะครับพี่ฉุยใต้เนี่ยคือแกไปเจอมวยตัวใหญ่อย่างพี่ปุ้มเนี่ยเกือบเอาตัวไม่รอดเหมือนกันนะครับ วันนี้นี่ก็เจอตัวใหญ่เหมือนเดิมครับ แล้วก็จะอย่างที่พี่พิเชษบอกครับใจเย็นไม่ได้ครับบนเวที
พอมีแค่3ยกนะครับ ยกแรกนี่เอาแข้งขวาได้อยู่ครับ แข้งขวาดอกนี้เต็มๆครับ ต้องออกนะครับอาวุธ
ดูยังถ้อยทีถ้อยอาศัยกันอยู่ครับ จองซ้ายไปครับเตะซ้ายครับอาวุธยาวๆของเสือดุสิต
เป็นเกมชิงจังหวะครับตอนนี้ครับ ฉุยใต้ก็เหมือนจะไม่ได้เร่งอะไรมากมายครับค่อยๆเบียดเข้าไป นะครับส่วนเสือดุสิต แข้งซ้ายรอหวดครับ ยังไงดีฮะขยับขยับขยับ ขยับเตะซ้ายครับเกี่ยวเกี่ยวเตะแล้วโหนด้วยครับนี่ จังหวะนี้แกได้สวยเลยครับ เอาแล้วครับฉุยใต้โดนแล้วต้องเอาคืนบ้างครับเตะขวายังติดบัง
อย่าลืมนะครับว่ามีแค่3ยกนะครับถ้ายกแรกแพ้นี่อีก2ยกนี่ต้องชนะเลยนะครับ พอยกหนึ่งก็ได้แข้งขวามา1ดอก เสือดุสิตแบบวันนี้มาชกในเกมรับครับ ทำให้ฉุยใต้ต้องขยับเดิน แหมมีสปริงเชือกนิดนึง
ดูครับวนครับพลิ้วครับไม่เป็นเป้านิ่งครับเตะหลุดอีกครับ วางแผนมาแบบนี้ครับ บังได้
โอ้โหนี่ครับโอ้จังหวะนี้ทำได้สวยเลยครับ มาเอาพยายามตีเข่าคืนครับวงในขึ้นคอเสียบเข่า เด้งตีครับแม่รับแข้งซะเยอะขอเอาคืนหน่อยครับขอเอาคืนหน่อยหมดยกซะก่อนครับ เอาพักกันคู่เดียว
ฉุยใต้ก็ออกซ้ายแล้วก็ขวาแล้วก็ไม่รู้จังหวะโหนขึ้นบน เป็นเกมที่คู่คี่ทีเดียวนะครับ การชกในยกแรกที่ผ่านมา มาดูยกสองกันต่อครับ
เอาครับ ดูกันครับยกนี้อย่างไรครับยก2แข้งขวามาแล้วครับยกนี้ไม่เดินช้าเหมือนยกที่ผ่านมาครับเดินเร็วขึ้นครับฉุยใต้ครับ พยายามที่จะเตะสกัดครับเสือดุสิตครับ โยกหลอกครับโอ้วันนี้กำลังใจดีครับภรรยากับลูกมาด้วยครับ โยกหาจังหวะยังไงดีครับ แข้งขวามาซ้ายคืนขวามาซ้ายคืน
แข้งขวา คือเตะได้หนักนะแต่ว่าเสือยังยกบังทันอยู่ครับไม่ยอมให้เตะง่ายๆครับขอบังไปก่อนครับเอาแล้วครับวงในครับขึ้นคอ <coughs> ตีครับ พยายามขวางหน้าไว้ครับเสือขวางสู้ครับ แม่ไม่ยอมอยู่แล้วครับโอ้โหเจอเข่าของ ทางด้านฉุยใต้ครับ ดันไปดันไปดันไปเอาต่อยทีนึงครับแม่มัวแต่ดันมัวแต่กันครับโดนหมัดซะก่อนครับ
ฉุยใต้บูแล้วครับ จากเกมรับมาเป็นฝ่ายรุก ขวาขึ้นหรือเปล่าไม่ได้ครับวันนี้ เสือดุสิตก็มาแปลกนะครับมาชกในเกมรับครับมั่นใจครับไม่ปะทะด้วยแล้วคอยบังไว้ วันนี้วางแผนละเอียดมาเนียนเลยครับเสือดุสิต ฉุยใต้ขยับเดิน
บีบครับ บีบให้ทางด้านพี่ฉุยใต้เดินเข้าหาครับ เอาครับขวางขวางกอดเอาไว้ใครตีใครครับพยายามที่จะโก่งมาตีครับเอาตีได้ครับฉุยใต้ตีอีกทีครับตีเนี่ยไปที่สีข้างของเสือดุสิต
ดูเหมือนวงในดูแข็งแรงครับ ฉุยใต้ครับลูกล็อกลูกมัดเด้งตีนี่ถือว่าชัดเจนครับวงในแต่วงนอกเนี่ยแข้งซ้ายของเอ็มก็รอจังหวะหวดเหมือนกันครับ มาถีบทำลายจังหวะครับค่อยๆบดเข้าไป ค่อยๆหาจังหวะขยับเข้าไปครับเอาหลุดครับ จังหวะ2ของเสือยังไม่มาครับ มีไหมมีไหมเอาซ้ายมาครับเอาขวาคืนมาคนละหมัดครับ
เกมบีบให้ฉุยใต้ต้องเดินครับ วงในล็อกในไว้ <laughs> ตอนนี้ เกมมันคู่คี่สูสีจริงๆนะครับ ได้กันคนละอย่าง
ดูแล้วอึดอัดด้วยกันทั้งคู่ครับ จังหวะนี้นี่
<laughs> ต้องเอาออกก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเชือกก็จะไปสะบัด ดูกันต่อแข้งขวามาเลยครับ
มาครับซ้ายครับนี่ครับตั้งรับแข้งซ้ายครับรอจังหวะอยู่แล้วครับ เสือดุสิต ขยับเข้ามาครับเปิดเกม ถีบนำไปก่อนแข้งขวาโอ้โหตวัดสวยครับเกี่ยวล่างเกี่ยวแล้วโอ้ยังไงครับไม่ล้มด้วยครับโอ้
โอ้โหแกหมายก้านคอครับ แข้งขวาของฉุยใต้ครับ ค่อยๆเบียดเข้าไปต่อยด้วยความ ใจเย็นมากครับวันนี้ฉุยใต้ครับแล้วออกเน้นๆครับ แข้งขวาเปิ้ลไป2แข้งครับ ยังไงดีครับเสือดุสิต หมดยกที่2ครับ
นะครับ ผิดกับทางพี่เสือที่อาจจะมีภารกิจอื่นนะครับ ไลฟ์ส่งไลฟ์สดบ้างครับขายของก็ว่ากันไปเอ้ามาดูกันยกสุดท้ายครับ ยกที่3ครับ
มาดูยกนี้ครับเสือต้องเดินบ้างแล้วครับมาดู2ยกที่ผ่านมาอาจจะเตาตั้งรับเยอะไปหน่อย มีเหลี่ยมครับ ยกนี้ฉุยไม่เดินแล้วครับ ดักแทงครับ ดูเหมือนว่าตอนนี้นี่ ทั้งคู่ จะคุมครับฉุยนี่ไม่เดินอยู่แล้วครับส่วนเสือนี่ยังไงดีครับ เดินไม่เดินครับ
ดูว่าแม่ฉุยใต้ดูว่า
คือเหมือนจะไม่อยากออกอาวุธกันแล้วครับไม่อยากทำกันแล้วครับ
<laughs> แต่เราก็ไม่รู้คะแนนนะครับว่าฉุยใต้นั้นเหนือกว่าหรือเปล่านะครับ
ครับผม
แต่จากที่ดูสัมภาษณ์เมื่อช่วงหมดยกนี่ภรรยาของพี่เสือดุสิตบอกว่ายังมีอาการบาดเจ็บจากไฟที่แล้วอยู่นะครับ
อ๋อโอ้โหถือว่าสู้ด้วยหัวใจจริงๆครับไฟนี้ นี่ฮะ ช่วงยกสุดท้ายครับ ก็เข้าไปกอดครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับคู่ชิงชนะเลิศนะครับ มวยรอบกลางครั้งหนึ่งไฟบายสิงห์มาวินนะครับก็จะชกกันวันที่7มีนาคมที่นี่แหละครับที่สนามมวยเวทีราชดำเนินครับแล้วก็แน่นอนว่ามีคู่ประกอบรายการที่เป็นมวยไทย5ยกอีก7คู่นะครับก็เดี๋ยวรอติดตามว่าคู่มวย5ยกเนี่ยจะมีใครบ้างนะครับ
แต่ดูตรงนี้ก่อนครับผู้ที่จะตามไปเข้าชิงชนะเลิศกับ พี่เอ็มพาราไดซ์ครับตอนนี้ยืนรออยู่แล้ว1คนครับ อีก1คนจะเป็นใครครับ ปีกองเชิดครับ
<laughs> ก็เป็นเกมที่ ถ้อยทีถ้อยอาศัยนะครับ ยกสุดท้ายแล้ว
ก็คงจะรู้สภาพตัวเองนะครับ ว่ายังไงดีครับตอนนี้ก็ไม่อยากจะทำกันแล้วครับ สำหรับผลมวยคู่ที่ผ่านมานะครับคู่แรกก็คือยิ้มสยามสโชคมีชัยครับพลิกแพ้คะแนนอภิเดชน้ำดื่มมี 7-7 นะครับเพชรมาวินสิงห์มาวินแพ้คะแนนเพชรสยามจอพัทยาครับเพชรสยามคว้าแชมป์รุ่น108 ปอนด์เวทีราชดำเนินไปครอง เพชรเก้าล้านสิงห์มาวินครับแพ้ทีเกิลน็อกเอาท์คัมแบ็กทีเคยุทธนาในยกที่3ครับอิทธิพลสิงห์มาวินหรือว่าอิทธิพล TBM ยิมครับเอาชนะคะแนนสิงห์อุดรออุดอุดร แล้วก็เพชรแสนแสบสจต้งปาจีนครับชนะคะแนนยอดพลันชัยครับคว้าแชมป์รุ่น122 ปอนด์เวทีราชดำเนินไปครองครับแล้วก็คู่เอกครับลุงแสงตะวันสอพาราชครับแพ้น็อก ยก2เทพบุตรเพชรเกียรติเพชรนะครับแล้วก็ที่คู่ที่ผ่านมานะครับ มวยรอบการละครั้งหนึ่งไฟรอบตัดเชือกครับสวายใจร้ายครับแพ้คะแนนเอ็มพาราไดซ์ไปอย่างสนุกดูเดือด2-1 เสียง นะครับเอ็มก็เข้าไปรอชิงชนะเลิศนะครับ ส่วนคู่ที่2กำลังจะจบลงแล้วครับ
เอาครับ อีกไม่กี่อึดใจไม่กี่วินาทีครับหมดยกสุดท้ายครับ เป็นอีกหนึ่งภาพที่สวยงามครับ เป็นพี่เป็นเพื่อนเป็นน้องกันอยู่แล้วครับแล้วก็มาสู้กันเพื่อต้องบอกว่าการกุศลล้วนๆครับ เอาครับ
ก็น้ำเงิน 28 ท่านสุดท้ายครับกรรมการชยุทธขำนเรศครับให้แดง 29 แล้วก็น้ำเงิน 28 นะครับเป็นอันว่า
ลำดับต่อไปนะ
ฉุยใต้ครับ
ขอเชิญเสี่ยแบงค์สงขลานะผมมอบรางวัลให้กับนักมวยทั้งสองคนครับ
เป็นฝ่ายเอาชนะ
นี่นะเสี่ยแบงค์สงขลา